ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RideVibe ที่ซึ่งคุณจะพบกับเรื่องราวยานพาหนะและเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในสุดยอดเรือรบแห่งอนาคตของกองทัพเรืออินเดียที่เปิดตัวในปี 2025 นั่นคือ INSDurgashakti เรือรบอเนกประสงค์สุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติการทางทะเลของอินเดียอย่างสิ้นเชิง INSDurgashakti เป็นเรือรบในระดับเรือสนับสนุนยุทธศาสตร์ขั้นสูงซึ่งพัฒนาโดยอู่ต่อเรือของอินเดียภายใต้ความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือกับองค์กรมหาวิทยาลัยและวิศวกรรมขั้นสูง เรือรบลำนี้มีความสามารถในการรองรับปฏิบัติการหลากหลาย ทั้งในด้านการส่งกำลังบำรุงการสนับสนุนทางยุทธวิธีการควบคุมและบัญชาการการป้องกันภัยทางอากาศและใต้น้ำ และยังสามารถรองรับการขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์หรือโดรนทางทหารได้ด้วย ตัวเรือของ INSDurgashakti มีความยาวประมาณ 175 เมตร และออกแบบให้สามารถทนต่อคลื่นลมทะเลที่รุนแรงในทุกสมรภูมิ โดยมีการใช้เหล็กกล้าไร้สนิมและวัสดุผสมชนิดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้ประหยัดพลังงานในการล่องเรือและสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวตลอดเวลา ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั้นเป็นแบบไฮบริดพลังงานคู่ ซึ่งใช้ทั้งดีเซลและระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดเสียงในการเคลื่อนที่เพื่อไม่ให้ศัตรูตรวจจับได้ง่าย สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างของ INSDurgashakti คือห้องควบคุมยุทธการหลักหรือ Combat Information Center ที่ติดตั้งระบบ AI วิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และเชื่อมต่อกับเรือรบลำอื่น เครื่องบินและดาวเทียมสอดแนมเพื่อให้ผู้บัญชาการสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วในทุกสถานการณ์ ระบบเรดาร์3มิติรอบทิศทางรุ่นล่าสุดที่ติดตั้งบนเรือสามารถตรวจจับวัตถุทางอากาศและทางทะเลได้ในระยะกว่า 500 กิโลเมตร และสามารถแยกแยะเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือมีการป้องกันจากระบบรบกวนสัญญาณ ระบบอาวุธของ INSDurgashakti ครบครันทั้งในด้านโจมตีและป้องกันตัว เรือมีการติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธแนวตั้งหลายชนิด ทั้งสำหรับการต่อต้านอากาศยานขีปนาวุธต่อต้านเรือและขีปนาวุธยิงจากพื้นสู่อากาศระยะกลาง นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 76 มิลลิเมตร ระบบยิงระยะประชิด CIWS ป้อมปืนควบคุมด้วยระบบเลเซอร์ และระบบปล่อยตอร์ปิโดสำหรับต่อต้านเรือดำน้ำ ในกรณีที่ต้องสนับสนุนการลงจอดทางเรือ INSDurgashakti ยังมีช่องลำเลียงเรือเล็กและยานสะเทินน้ำสะเทินบกได้อีกด้วย ภายในตัวเรือยังประกอบไปด้วยศูนย์บัญชาการและศูนย์ควบคุมภารกิจพิเศษสำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยคอมมานโดของกองทัพเรือ ที่สามารถปฏิบัติการแบบลับสุดยอดหรือยึดเรือในกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งพื้นที่เก็บอุปกรณ์การรบ อาวุธยุทโธปกรณ์และโดรนลาดตระเวนทางทะเลที่สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องกลับฐาน INSDurgashakti ยังได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ Blue Water Navy ซึ่งหมายความว่าเรือลำนี้สามารถปฏิบัติการในน่านน้ำห่างไกลได้โดยไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพในประเทศ มีระบบผลิตน้ำจืดระบบฟอกอากาศระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะและห้องพยาบาลเต็มรูปแบบสำหรับภารกิจระยะยาว หรือภารกิจด้านมนุษยธรรมและการช่วยเหลือภัยพิบัติในพื้นที่ห่างไกล ภายในยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับลูกเรือ เช่นห้องนอนส่วนตัวห้องออกกำลังกายโรงครัวที่ทันสมัยและศูนย์สื่อสารที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูงเพื่อให้ลูกเรือสามารถติดต่อกับครอบครัวและโลกภายนอกได้แม้อยู่กลางทะเล ระบบรักษาความปลอดภัยบนเรือยังใช้ระบบสแกนใบหน้า กล้องวงจรปิดอัจฉริยะและระบบตรวจจับการบุกรุกอัตโนมัติเพื่อป้องกันการจู่โจมโดยไม่คาดคิด เมื่อพูดถึงความสามารถในการสนับสนุนทางอากาศ INSDurgashakti ยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ที่รองรับเฮลิคอปเตอร์รบและโดรนตรวจการได้หลายลำพร้อมกัน รวมถึงระบบเติมน้ำมันกลางอากาศสำหรับโดรนซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ถูกนำมาใช้ในเรือลำนี้เป็นครั้งแรกของกองทัพเรืออินเดีย นอกจากนี้ INSDurgashakti ยังรองรับการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในระดับสากล ทั้งในด้านการฝึกร่วมการลาดตระเวนและการส่งกำลังสนับสนุนมีระบบเข้ารหัสสื่อสารหลายระดับที่สามารถใช้ร่วมกับกองทัพพันธมิตรโดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลความมั่นคงระดับสูง เทคโนโลยีด้านพลังงานยังเป็นจุดเด่นของเรือลำนี้ ด้วยระบบพลังงานทางเลือกเช่นแผงโซลาร์เซลล์และระบบเก็บพลังงานแบตเตอรี่ความจุสูงที่ช่วยให้สามารถใช้งานระบบสนับสนุนในเรือได้แม้ในกรณีฉุกเฉินหรือไฟฟ้าดับ ระบบควบคุมอุณหภูมิภายในเรือยังใช้ระบบอัจฉริยะที่ปรับระดับอุณหภูมิอัตโนมัติตามจำนวนลูกเรือและสภาพอากาศภายนอกเพื่อประหยัดพลังงานสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์ทางชีวภาพเพื่อคัดกรองโรคหรือการติดเชื้อจากบุคลากรที่เดินทางข้ามประเทศมาขึ้นเรือในกรณีของภารกิจช่วยเหลือระหว่างประเทศ ระบบนี้ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และเซ็นเซอร์ชีวภาพขั้นสูงจากศูนย์วิจัยในอินเดีย INSDurgashakti จึงเป็นมากกว่าแค่เรือรบ มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพทั้งในยามสงครามและสันติภาพ พร้อมตอบสนองทุกภารกิจของกองทัพเรืออินเดียในศตวรรษที่ 21 ทั้งในแง่ความมั่นคงพลังอำนาจ และการแสดงศักยภาพของอินเดียในระดับโลก ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของประเทศที่ต้องการเป็นมหาอำนาจทางทะเลอย่างแท้จริงในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหาร ยานยนต์และอาวุธล้ำอนาคตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง RideVibe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันทุกสัปดาห์